เดี๋ยวตั้มพามาดูที่ที่บึงโขงหลงนะครับ ตัวนี้อยู่ใกล้บ้านตั้มเลยนะครับ เป็นผืนใหญ่มากเหมือนกัน เดี๋ยวให้ดูข้างหน้าก่อนนะ ข้างหน้าก่อน นี่ข้างหลังอย่างนี้ ติดน้ำเลยนะครับ ติดน้ำเลย ข้างหน้าก็จะหน้ากว้างอยู่ที่ สี่สิบ เมตรนะครับ จากประมาณเสาไฟฟ้าต้นนี้ แล้วถึงประมาณนี้ ถึงนี้นะครับ ถึงขอบดินนี้นะ สี่สิบ เมตร แล้วก็ความยาวนี่ สองร้อย เมตร ถึง สามร้อย นั่นแหละ ไล่ลงไปเรื่อยๆ ถึงน้ำเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ สิบไร่เลยนะครับ นี่ก็เดินมา โอ้ เป็นร้อยเมตรแล้วนะฮะ เดินมาละ เดี๋ยวผมจะเดินลงไปเรื่อยๆนะครับ อ้าว ไป ลองดูนะครับ ชิบชิบ อ่า คือดวงอาทิตย์จะตกริมน้ำฝั่งนู้นนะครับ ส่วนตอนเช้าดวงอาทิตย์ก็จะอยู่ตรงภูลังกา ภูลังกาถ้ำนาคา อยู่นู่นนะครับ แล้วก็มีรีสอร์ทขึ้นมาด้วยนะครับ รีสอร์ทที่นี่ขึ้นเยอะนะครับ ที่บึงโขงหลงก็ที่พักก็ไม่ไม่ขาดแคลนเหมือนเดิมแล้วนะครับสำหรับคนที่จะมาเที่ยว ที่ท่องเที่ยวนี้มีเป็นโอ้เป็นสิบแหล่งเลยนะครับ ไม่ต้องห่วง อ่า เดี๋ยวพาชมวิว ก็ลงไปข้างล่างก็ยังเป็นสวนยางพาราเป็นกล้ายางนะครับ นะเดี๋ยวให้ดู สามสี่ชึบ อ่า ถ้าดวงอาทิตย์ตกลงกว่านี้อีกนิดนึงนะครับ เราก็จะเห็นท้องฟ้าเป็นสี สีแดงชมพูครีมนะครับ ก็จะสวยมาก เขาเรียกว่าท้องฟ้าสีวานิลา แต่ถ้าเป็นหน้านี้อาจจะเป็นแค่สีแดง แดงนะครับ แต่ถ้าเป็นช่วงที่มีเมฆเยอะๆ ก็จะเป็นสีวานิลานะครับ อ่า ที่ก็จะยาวไปเรื่อยๆตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นโรงอ่าเผาถ่าน ก็จะยาวตั้งแต่โรงเผาถ่านตรงขอบนู่นนะ ขอบนู่นโรงเผาถ่าน ยาวลงไป เลยต้นไม้ใหญ่ลงไปนู่นนะครับ ติดน้ำเลยนะครับ ส่วนเขตแดนก็จะแบ่งตามแหล่งชุ่มน้ำโลกนะครับ ที่ที่ทำแดนไว้นะฮะ ปักหลักไว้นะครับผม ก็อยากจะลงไปอยู่นะ เดี๋ยวนะ คิดก่อนว่าลงไปได้ไหมนะครับ แป๊บหนึ่งหาทางลงก่อน ต้องเดินอ้อมฝั่งนี้ อ่า ดูวิวข้างหน้าไปก่อนนะครับ ถ้าออกไปนี่เป็นถนนลาดยางเนี่ยวิ่งไปทางนี้ก็จะเข้าตัวเมืองอีกประมาณสักสองกิโล สองกิโลเข้าไปตัวตลาดนะครับ ตลาดบึงโขงหลง แล้วก็ที่เห็นไกลๆนั่นก็จะเป็นถ้ำนาคา ก็จะอยู่ออกไปอีกสักเจ็ดโลถึงสิบโลนะครับ ส่วนไปทางนี้ก็จะไปน้ำตกถ้ำพระนะครับ ประมาณสิบกว่าโล อ่าสิบขึ้นอยู่ แล้วก็จะทะลุออกไปทางภูทอกน้ำตกเจ็ดสีนะครับ ทางนู้นทางนู้นนะฮะ แต่ทะลุออกไปทางบึงกาฬ นะครับ แล้วก็ห้วยหินแหบอะไรก็จะอยู่ตรงใกล้ๆถ้ำนาคาทางนู้น ส่วนบึงโขงหลงก็จะอยู่ตรงนี้ ก็จะมีเรือวิ่งตลอดนะครับ ประมาณ สามสิบสี่สิบ ท่าเรือที่จะไปดอนแก้วดอนโพ หาดคำสมบูรณ์ก็จะอยู่ฝั่งตรงนู้น เดี๋ยวไปดูกันว่าผมจะเดินไปถึงไหม เริ่มเลาะลงมาแล้วนะครับ โอเค คือ ข้ามสะพานนิดหน่อย เป็นคลองน้ำนะฮะ คือลืมแจ้งราคาไปนะครับ ก็ราคา ไร่ละสองล้านห้าแสนบาทนะครับ ที่ผืนที่ติดน้ำนี่มีไม่กี่ผืนนะ ตัวนี้ประมาณสิบไร่นะครับ ส่วนรายละเอียด เชิงลึก เดี๋ยวคุยกับเจ้าของได้เลยนะครับ เพราะว่า เจ้าของก็ ก็จะอยู่อยู่ด้วยนะครับ คือไม่ได้ขายหมด ก็คือขายแค่สิบไร่ เจ้าของก็เอาไว้อยู่เองด้วยประมาณห้าไร่นะครับผม ลองเลาะดูซิว่ามีอะไรบ้าง ไปดูริมน้ำกันนะครับ ชมก้ายางนะครับ นี่ครับ ก้ายางพารา ก่อนที่จะไปเป็นต้นใหญ่ๆนะ ก็จะเป็นต้นกล้าอย่างนี้นะครับ ต้นละหลักสิบเนาะ ค่อยไปปลูก ปลูกหกปีถึงจะได้กรีดนะครับ ก็กรีดแล้วก็ มีอายุการกรีดอยู่สามสิบปีโดยเฉลี่ย แล้วก็ตัดต้นขายนะครับ นี่คือพืชเศรษฐกิจหลักของที่นี่นะครับ ลุยๆ ถึงแล้วนะครับ ริมน้ำนะครับ ก็ เดินมาไกลมากเลย ก็ถือว่าได้เหงื่อออกกำลังกายนะฮะ เดี๋ยวถ้าดวงอาทิตย์ลงกว่านี้ก็จะสวยเป็นสี สีที่เป็นอีกโลกหนึ่งอะเนาะ อย่างที่พี่ที่ผมไปหาเจอพี่อีทที่ ซีเนเจอร์เมื่อคลิป คลิปก่อนที่ผมถ่ายนะครับผม อ่า อันนี้ก็เป็นต้นกล้ายางพาราที่เอาไว้ตอนกิ่งเนาะ เดี๋ยวผมแพนขึ้นไปให้ดูข้างบนนะ อ่า เนี่ยครับ ที่สิบไร่ติดถนน